สวัสดีค่ะ สจเองค่ะ วันนี้สจจะมาปลูกคะน้ากับผักสลัดนะ เนี่ย สจได้ลงมือปลูกไปแล้วหน่อยนึง สจก็จะปลูก ต้นกล้าสจก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย ก็ปลูกลงไปกันเลยค่ะ ปลูก ปลูกแบบบ้านๆค่ะ สจจะใส่หลุมละสองต้นนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ปลูกไว้ทานเองค่ะ หลุมละสองต้นนี่น่าจะโอเคอยู่นะ ธรรมดาสจก็ปลูก หลุมละ หลุมละต้นค่ะ แต่ว่าสจไม่มีพื้นที่ สจก็ต้อง ปลูกให้ได้เยอะที่สุด <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะ สจก็จะปลูกให้หมดเลย แล้วค่อยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ